สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็คืออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาเลาะไฮ่เลาะนาหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว เฮาสิมาเบิ่งเขาแม่เขาเอื้อยเนาะ เพิ่นปลูกผักเฮ็ดสวนปลูกผักพี่น้อง ฤดูกาลนี้เสร็จสิ้นเขาก็นี่ละ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหอมปลูก พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าว่าซั่นซะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮายังอยู่ป่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งไปชม ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว สำบายพี่น้อง ปลูกไว้กะ มันมีน้ำใกล้ๆนี่พี่น้อง นี่แหละหลานสาวเพิ่นย่างลงมาเอาน้ำ ซึ่งน้ำของเฮาก็นี่พี่น้อง อันนี้แค่หัวมันเนาะ เป็นฮ่อง เป็นฝายอยู่พู้นพี่น้อง ในนาบ่าวชัย ที่บ่เห็นไกล พู้นพี่น้อง น้ำฝายของเฮา หรือว่าหนอง เอาไว้หดผัก เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเฮ็ดนานแล้ว หรือบ่ทันแล้ว เฮาก็บ่ทันฮู้ เฮาบ่ทันได้ไปเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวชัยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ว่าลงมือไปฮอดไสแล้ว เอาข้าวออกมากินนำได้พี่น้อง แต่มื้อวานพู้นเพิ่นออกมาเฮ็ด ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ก็คือฝุ่นเตรียมการที่ได้ใส่หอม ใส่เครื่องปลูกเครื่องฝัง โน่นพี่น้อง ไกลขนาด ใกล้สิแล้วล่ะบ่ ได้จักนานแล้ว นี่พี่น้อง ขุมนานผัก นี่คือขุมแตงโม โอ้ย นานผักก็ได้ อันนี้หอมบ่ เฮยแล่บ่ พอแล้วเฮยแล่นะ ปูปลาแดงนะ แดดก็แดด เอาโก้ย
จักบ่รักษาผิวอัตโนมัติ
ปลูกทุกอย่างบ่
ปลูกทุกอย่าง
คือมีปลูกมะโมนำ
โอ้ย ขี้คร้านเฮ้ย โอ้โห ขี้คร้านโคหญ้า
มันเป็นนั่นแล้ว มันรักษาหญ้าบ่
เออ ขี้คร้านรักษาหญ้า
เอา คือได้แต่หอมแดงหอมโบแท้วะ
โอ้ย มาโทรมาแต่งกันมันได้หลงกันนะเฮ้ยเอ้ย
ยังมีแล้วคุ้มบ่ ในคุ้มเปิ้นยาวๆ แบบนี้นะ
คุ้มมาโทรมาแต่ง
อ่ะ ก็ไปจะขุดเหลือกกระดกระดอยนะ
ไม่ โทรพูนโทรพุยเด้อเฮ้ย
โอ้ สมพอแล้วเข้ามันจังเป็นโพนนะแท่นี้นะ อันนี้พูนพุย
เป็นโพนเหรอ
โอ้ เป็นโพนจะมันไม่ได้เอาเข้าได้แต่เบอร์นะ น้องใหญ่นะ ผัดปูเปิ้นนะ โอ้ แต่ไม่ได้แหงขุด
นั่นแหละ ไอ้แหล่เมื่อวานนี่ออกมานะ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เริ่มต้นแต่เมื่อวานนี่หดน้ำเลย
สบายดีป้าลุง
เจ้าเฮ็ดหยัง
หดผัก
ผักในใดมันบ่ทันได้ขึ้นผัก ว้าย หดผักในใดมันบ่ทันได้ขึ้นผักเนาะ หดคุ้มก็ว่าแน่ บ่ทันได้เป็นหดผัก
กำลังปลูก มีทันออก มีทันแตกนะ คันว่าจังซั่นนะ คันตากล้องถ่าย ถ่ายจังซั่นนะ ถ่ายโลด หดผักอยู่
ห้อย ห้องนี้มันบ่ทันมีผัก
มันก็เพาะเล่งเนาะ
กำลังเริ่มลงมือ
ยังว่าเฮามาก่อนนะว่า
เฮามาแล้ว
มันสิออกนำหลังเพิ่นว่า
อันนี้นะเบ้มะเขือบ่ หดน้ำเสร็จหลายก็แล้วก็ดอก อันนี้หอมบัว ไม่ได้แน่แตงกวาอันนี้นะเจ๊ เอาแถวบ้านมันมีได้บ่ ล็อกไผล็อกมันนี่บ่นี่ก็
อันฮอนดอก
อุปกรณ์บ่พร้อมกัน
ฮะ อย่าได้น้องซื้อหยัง
อุปกรณ์บ่พร้อม
แล้วนี่มันจะออกปลูกผักมันอยู่
ส่วนมากก็มีแต่หอมบั่ว หลายขนาดหอมบั่วนี่ พู้น
แล้วแล้วฮะนี่อ้อม แล้วแหละ
ตอนนี้กำลัง
ยังสามอัน
เริ่มเฮ็ดพี่น้อง แดดก็แดด
มาอีกหาบหนึ่งไว้
ป๊าดโธ่
แตงมันจะปลูกแล้วค่ะ แล้ว เนี่ยบินกันหลายเนี่ยมันก็กินเลย
คาดการณ์ว่านานเพื่อสิได้กิน
ฮ้อนก็ฮ้อนเฮ้อ ขาย่ออยู่สะสะอยู่ ปวดว่าแดด
นี่แหละพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้บ่ไหว ฮ้อนแดด โอ้ ลงมือ แล้วบ่าวชัยสิคอยอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง มีแต่ข้าวเอื้อย ข้าวแม่ ข้าวหลานสาว วิถีชีวิตชาวบ้านพี่น้อง แล้วข้าวแล้วน้ำเฮาก็นี่แหละ เฮ็ดนานผักบ่ เฮ็ดสวนผักบ่ ปลูกผัก ปลูกแนวอยู่แนวกิน ใช้น้ำในหนองในฝายให้มันเป็นประโยชน์เนาะ ซั่นเฮาก็สิได้แต่ซื้อ อันนี้ก็สิได้ลดรายจ่ายลง เถื่อมันหลายเฮาก็ได้ขายนำ ในนาบ่าวชัยแหละพี่น้อง ปลูกก็ดีแนวหนึ่ง เพราะว่านาบ่าวชัยนี่สิเป็นตากล้า แล้วก็เฮาเฮ็ดฮั้ว เฮ็ดสวนอ้อมไว้เรียบร้อย คันไปนะพี่น้อง คันไปปลูกใกล้หนอง ผัดสิยาก เพราะว่ามันสิได้เฮ็ดฮั้วใหม่อีก เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยปลูกในนี่เลย อันนี้ก็สิเป็นหลานสาว <coughs> ขยันขนาด เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ บ่ได้เข้าโรงเรียน หาบน้ำ หดผัก ไหวบ่เจ้า แต่จะเลื่อน แดดก็แดด บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง แล้วข้าวแล้วน้ำกันนี่แหละ ปลูกผักปลูกหญ้า ว่างก็หาขุดกบขุดเขียด หาอยู่หากิน บริเวณอ้อมๆ สวนผัก มีแต่ป่า งัวควายก็เริ่มปล่อยแล้วพี่น้องตอนนี้ เพราะว่าแล้วข้าวหลายแล้วพี่น้องแถวบ้าน แล้วแล้วเบิดแล้วมั้งพี่น้อง เกี่ยวนะ คันสิยังก็ยังแต่ปั่น <coughs> เพราะว่าสีนี่ยังบ่ทันได้สี บางเจ้าก็ได้ เขาทันได้ปั่น เบิ่งบรรยากาศแบบแดดเปรี้ยงโลด เขาเอิ้นว่าแดดสุดๆ นี่ <coughs> มันก็เริ่มขุดขุมกัน อันนี้มานำหลังเอื้อยเพิ่น มาแล้วฮอดแล้ว พี่น้อง แดด สุดยอดเลย เก่งขนาด เอาล่ะพี่น้อง ก็บ่าวชัยก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ได้ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เสียสละเข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย แล้วก็ฝากช่องแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวชัย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี